สวัสดีครับ เดี๋ยวมา นำเสนอวิธีการวาง นะครับแนนนะครับสำหรับ iPad mini 1 นะครับ หลังจากที่เราได้ยกแนนขึ้นมาแล้วก็เขียน serial ตัวใหม่เข้าไปที่ไม่ติด iCloud นะครับ ต่อไปก็เป็นวิธีการวางนะครับ นี่แนนนะครับที่เราบอลขาวไว้เรียบร้อยแล้ว นะครับใส่เข้าไป เล็งๆให้มันตรงหน่อยนะครับ ความร้อนที่ผมใช้วางก็ประมาณ 390 นะครับ ลมผมจะเปิดนิดเดียว ถ้าเราสังเกตเห็นเม็ดมันไหลเข้านะครับ ก็ถือว่า กำลังจะได้แล้วนะครับ เราเตะๆดูนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวรอให้มันเย็นแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราเอาไปเปิดเครื่องดูนะครับว่าติดไหม นะครับ ถ้าเปิดไม่ติด แสดงว่า 1 นะครับ CPU ตาย นะครับ 2 วางไม่ดี นะครับ 3 นะครับ เม็ดแนนเสียจากความร้อนเกิน นะครับ
ส่วนฉี่ก็พังครับ
โอเค เดี๋ยวรอให้มัน เย็นนิดหนึ่งนะครับ ร้อนไป
กรอบเลยก็ได้
ขนาดนั้นเชียว
เออ เอาเลย
ขณะที่บอร์ดยังร้อนอยู่นะครับ สำหรับผมนะครับ ผมจะยังไม่แกะฟอยล์ออกนะครับ เดี๋ยวบอร์ดมันจะบิดนะครับ ความ บิดบวกกับความร้อนนะครับ เผื่อCPU มันขามันแคร็กนะครับ รอให้มันเย็นก่อน โอเคนะครับ นาทีแล้วเราก็แกะ ฟอยล์ออกนะครับ ตัวกันความร้อนนะครับ นี่เรามาสังเกตดูแถวๆนี้นะครับเผื่อซิงค์มันไปชนกับพวก C นะครับ พยายามแกะให้มันออกไกลๆหน่อย นะครับเสร็จแล้วเราเอาไปลองนะครับลองเสร็จแล้วถ้าเกิดเปิดติดนะครับ Activate ผ่านให้เรากลับมาล้างบอร์ดนะครับ
ก็ล้างเลยไม่ได้เหรอ ล้างเลย
อย่าเถียงสิ นะครับให้เราใส่แบตเข้าไปนะครับ ขี้เกียจใส่แทนนะครับเราก็เปิดทาง USB นะครับ เครื่องเปิดติดนะครับอย่างนี้ก็ถือว่าได้นะครับเดี๋ยวรอ Activate ดูนะครับ ว่า Act ผ่านไหม เสร็จแล้วเรามา Activate นะครับ กด Act ไปเลยนะครับ นี่นะครับหลุดแล้วนะครับหลุดแล้วก็ยังเป็นเวอร์ชันเก่าอยู่นะครับที่ ตัวเครื่อง ที่เป็นเวอร์ชัน iOS ตัวล่าสุดที่ตัวเครื่องอัพมานะครับ นี่นะครับ 7.11 นะครับ ตัวนี้ 16 จิกนะครับ โอเคนะครับจบการสาธิตวิธีการวางแนนนะครับ จากช่างอ้นนะครับ Jenny Mobile Service นะครับรามคำแหงซอย 24 นะครับติดต่องานซ่อมนะครับ โทรนะครับสะดวกที่สุดนะครับโทร 088-1150797 ครับโอเคครับสวัสดีครับ